ผึ้งเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายค่ะ แต่ว่าที่จริงอ่ะเรามีภาวะเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจตั้งแต่เกิด เอางี้ก่อนตั้งแต่เกิดอ่ะเจอว่าเป็นผนังหัวใจรั่ว หรือว่าเรียกว่า VSD ค่ะ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ก็คือเป็นอาการที่แบบบ่งชี้ชัดมากๆ เพราะว่าเข้า CCU ไปด้วยอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ สวัสดีค่ะ ผึ้งภัทธิราลีลเศรษฐพรค่ะ ก็วิ่งมาแล้วปีนี้น่าจะเข้าสู่ปีที่ 6 ค่ะ คือจริงๆ ผนังหัวใจรั่วกับลิ้นหัวใจรั่วค่ะ มันอยู่คนละส่วนกัน ของผึ้งเนี่ยก็มีเกณฑ์ผ่าจริงๆตอนแรกที่หาหมอครั้งแรกเลยหมอบอกต้องผ่าด่วนผ่าด่วนเลยอันตรายมาก แต่พอเขาก็ยังไม่อยากผ่าเขาเลยเหมือน second opinion ให้อาจารย์หมออีกที่หนึ่งอะค่ะมาทำการให้เรากลืนกล้องสองกล้องลงไปกันเขาก็เจอว่า เออเฮ้ยมันยังรอได้อยู่อีกสักแบบใช้ไปก่อน 60 ค่อยมาผ่าอีกทีนึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้ก็เลยต้องแบบใช้หัวใจแบบถนอมนิดนึง การออกกำลังกายคุณหมอก็แนะนำค่ะว่าเฮ้ยออกกำลังกายให้อยู่ในโปรแกรมของคุณหมอด้วย ก็จะดีมากอย่างเช่นว่าไม่ควรวิ่งเกิน 1 ชั่วโมง แต่ผึ้งอ่ะเป็นคนที่ถ้าวิ่ง 10 กิโลเราอยู่ที่ประมาณ pace 8 pace 9 อยู่แล้ว ดังนั้นก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 20 ถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งปรึกษาคุณหมอแล้ว คุณหมอก็บอกว่า เอ้ยได้ไม่ติดปัญหาก็ ถือว่าฟังหัวใจเราเยอะๆค่ะ ครั้งแรกที่ไปวิ่งเนี่ยสวนจตุจักร 3.3 กิโลเนี่ย ประมาณเกือบชั่วโมง 45 นาที เดินเดินวิ่งวิ่งแล้วก็ทักทายแวะคุยตลอดทาง แล้วก็โดนเพื่อนหลอกไปลงงาน cross country อันนั้นก็ถ้าจะไม่ผิด 8 โลหรือ 12 โลเนี่ยแหละก็แบบ ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วย แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ ก็สนุกค่ะ ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่วันนี้ก็วิ่งมาแล้วประมาณ 6 ปีค่ะ ก็ไปได้ถึง half ไปถึงเขาค้อมาราธอนที่เป็น super half อย่างเงี้ยค่ะ 24 โล ก็ถือว่าพอไว้เท่านี้ก่อน ถ้าหากวันหนึ่งเรามีโอกาสที่เราจะไปต่อได้มากกว่านี้ หรือทำเวลาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะกลับมาใช้เวลาตรงนั้นอีกทีนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอคุยกับคุณหมอก่อนด้วย ที่จริงก่อนโควิดเนี่ยคือเพิ่งรู้สึกว่าหนึ่งเราซ้อมดี แล้วเรารู้สึกว่ากำลังขาเราได้ บางทีเราก็มีความแบบไม่ฟังหัวใจเราเหมือนกัน แต่ช่วงนั้นผึ้งยังไม่เจอเรื่องของลิ้นหัวใจรั่ว ดังนั้นเนี่ยผึ้งก็เลยเหมือนมองว่าเฮ้ยเราไปได้ ขอเราเกิน limit อีกนิดนึง ขอเรา challenge อีกนิดนึง แต่ถ้าวันนี้ผึ้งรู้สึกว่าหัวใจมันเต้นผิดจังหวะแบบชัดเจนผึ้งจะหยุดแล้วก็เดินทันที ค่อยๆเดิน แต่ผึ้งจะไม่หยุดแล้วนั่งเพราะว่าจะหน้ามืดหลายทีแล้วที่แบบหยุดปุ๊บแล้วแบบ เบลอแบบนี้ค่ะ ก็กลายเป็นว่าค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน แวะถึง water station ก็แอบจิบน้ำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อจริงๆอ่ะผึ้งถือว่าเราชอบออกกำลังกายอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆนะคะแล้วก็ถือว่าเรามีโรคที่เป็นตัวผนังหัวใจรั่วมาก่อนหน้านี้แล้วอ่ะซึ่งปรึกษาคุณหมอก่อนอย่างแรกคุณหมอบอกออกกำลังกายได้แต่ให้มันเพลาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราไม่ได้อยากเป็นอะไรที่มันเยอะไปกว่านี้วันนี้เราออกมาให้หัวใจมันได้มีการสูบฉีดนะคะแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งอ่ะอย่างที่เพิ่งบอกว่าเราต้องฟังตัวเองเยอะๆดีกว่าว่าวันนี้เรานอนอยู่เฉยๆนอกจากที่เราเป็นโรคหัวใจแล้วเราอาจจะมีโรคอื่นตามมาด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยก็ดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆออกกำลังกายให้พอดีกินให้ดีด้วย ตอนนี้หรออย่างที่เพิ่งบอกเลยการวิ่งของผึ้งนะคะก็คือให้สังคมเลยเพราะวันนี้ผึ้งรู้สึกว่าผึ้งมีความสุขกับการออกมาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอย่างเงี้ยค่ะสังคมนักวิ่งถือว่าเป็นสังคมที่เรารู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างปลอดภัยผึ้งว่าวันนี้ในมุมที่ผึ้งอ่ะออกมาวิ่งกับในเรื่องของโรคหัวใจตรงนี้ของผึ้งเนี่ยค่ะมันทำให้ผึ้งอ่ะยังสามารถใช้ชีวิตได้ถือว่าเทียบเท่าปกติกับคนทั่วไปเพราะว่าทุกวันนี้ผึ้งเชื่อว่าผึ้งเดินผ่านไปผ่านมาไม่มีใครดูออกว่าผึ้งเป็นโรคหัวใจนะคะจนทุกคนมาสังเกตในเรื่องของการวิ่งว่าทำไมยูวิ่งช้า เนี่ยแหละเพราะว่าผึ้งรู้สึกว่าเราอยากโปรเทคตัวเองมีความสุขกับการที่มีสุขภาพที่ดีค่ะ